สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอบรมที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมกันนะคะ ฐานแรกนะคะ อาจารย์ก็จะอธิบายการต่อสายเลน การสร้างอินเทอร์เน็ต และวิธีการบล็อกเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นฐานที่สอง ฐานนี้นะคะจะเป็นฐานเกม วี อาร์ จำลองเกมเสมือนจริง เหมือนเราอยู่ในโลกเกมจริงๆนะคะ และนี่จะเป็นบรรยากาศการเล่นของเพื่อนนะคะ สนุกทั้งคนเล่นและคนดูเลยค่ะ พักทานอาหารกลางวันเสร็จนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ฐานสุดท้ายกันเลยนะคะ เป็นฐานสอนถ่ายภาพ อาจารย์ก็จะอธิบายองค์ประกอบในการถ่ายภาพ แล้วก็จะพาเรามาทดลองถ่ายภาพที่สตูดิโอกันนะคะ และนี่คือภาพที่ได้นะคะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลก